สวัสดีค่ะนะคะแม่จ๋าเรามาพบเจอกันแล้วนะคะที่ช่องยีนมือสอง by Enjoy ค่ะแม่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะงานยีนสวยๆงานยีนเก๋ๆกันเลยค่ะวันนี้มาเสิร์ฟในรอบอก สี่สิบสี่ นิ้วทั้งหมดเลยค่ะจะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวแขนสามส่วนตัวสั้นตัวยาวอุ้ยแม่มีเยอะแยะนะคะแม่จ๋าตั้งแต่รหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งค่ะจนถึงรหัสกอไก่หนึ่งศูนย์นะคะแม่จ๋าราคาเดียวรวดเลยนะสองร้อยห้าสิบบาทอยากได้รหัสไหนอยากได้ตัวไหนแจ้งรหัสกับน้องแอดมินค่ะแม่จ๋าเบอร์โทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งที่ว่าอาแจ้งว่าสนใจงานยีนแม่ถ้าอยู่ในช่องยีนอ่ะแม่บอกว่างานยีนด้วยเนอะนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวมันจะไปชนกันกับอ่าบางท่านดูในช่องแบบงานเสื้อแฟชั่นเนาะแม่เนาะนะคะที่หนูรีวิวอยู่คุณแม่ต้องแจ้งว่างานยีนที่น้องแก้วรีวิวนะคะแม่จ๋า อี พี สามสิบเจ็ดค่ะรอบอกตัวนี้สี่สิบสี่ทวนย้ำนะแม่นะแล้วก็ตามด้วยรหัสเราจะมีรหัสตั้งแต่รหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งจนถึงรหัสกอไก่หนึ่งศูนย์ค่ะแม่ Line แอดง่ายๆเลยค่ะอ่าคุณแม่จ๋าถ้าแม่อยู่ Line แอดนะแม่ชอบตัวไหนคุณแม่แคปหน้าจออย่างสมมติว่าตัวเนี้ยรหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งคุณแม่แคปหน้าจอตรงนี้เลยมันง่ายดีค่ะแม่นะคะถ้าแม่แคปหน้าจอคุณแม่จะได้ทั้ง อี พี นะคุณแม่จะได้ทั้งรหัสนะคะคุณแม่จะได้สินค้าที่ตรงปกแน่นอนค่ะแม่นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยค่ะแต่หนูอะ มองทุกตัวคือน่าใส่ทุกตัวเลยนะแม่สำหรับงานยีนแบรนด์แท้มือสองของเรานะคะคุณแม่จ๋าเราคัดเกรดเราคัดตำหนิมาให้กับคุณแม่นะคะแม่จ๋าบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะรหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งค่ะแม่ตัวนี้จะเป็นงานคอเชิ้ตนะคะแม่จ๋าแขนสามส่วนมาพร้อมกับงานปักค่ะตัวนี้ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วใส่แล้วอยู่ที่ประมาณสะโพกนะแม่นะรหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สองค่ะรหัสกอไก่ศูนย์สองตัวนี้แม่เลิศ สองร้อยห้าสิบบาทเอาอะไรมาไม่คุ้มค่ะแม่จ๋าดู สามารถใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้ค่ะนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สองรอบอกก็อยู่ที่สี่สิบสี่นิ้วส่วนความยาวค่ะแม่ตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วรหัสกอไก่ศูนย์สองต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สามน่ารักค่ะแม่น่ารักสุดๆจริงๆนะคะแม่จ๋าดูได้เลยค่ะเป็นงานปักน้องแมวเหมียวกับพ้องเพื่อนค่ะแม่นะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สามจะออกเป็นโทนแบบสียีนฟอกสีไม่ซีดนะเขาจะมาสียีนแบบนี้เลยค่ะแม่ส่วนความยาวนะคะงานเสื้อตัวนี้ความยาวยี่สิบห้านิ้วค่ะรหัสนะคะแม่จ๋าตัวนี้คือรหัสกอไก่ศูนย์สามต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สี่กอไก่ศูนย์สี่สวยๆเก๋ๆมาพร้อมกับงานปักค่ะแม่ รหัสกอไก่ศูนย์สี่นะคะแม่จ๋าความยาวเสื้อตัวนี้อยู่ที่นะคะแม่จ๋ายี่สิบแปดนิ้วใส่แล้วคลุมสะโพกสามารถใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้เลยค่ะรหัสนะคะกอไก่ศูนย์สี่ต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์ ห้า ศูนย์ห้า จะมาพร้อมกับงานปักกวางเรนเดียร์กับนะคะคุณลุงซานต้าค่ะแม่รอบอกสี่สิบสี่นิ้วรหัสกอไก่ศูนย์ห้าความยาวเสื้อนะจ๊ะแม่จ๋าอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วค่ะด้านข้างทำผ่าข้างเรียบร้อยรหัสกอไก่ศูนย์ห้าต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋าว้าวแม่ดูศูนย์หกสิ เลิศมากๆนะคะแม่จ๋าแฟชั่นสุดๆรหัสกอไก่ศูนย์หกนะคะแม่จ๋างาน สาม ดี กันไปเลยค่ะไซส์สี่สิบสี่นะคะทรงคอวีกระดุมเป็นงานกระดุมผ่าหน้าค่ะแม่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วส่วนแขนจะเป็นงานแขนพับเปิลนะแม่นะออกโทนยีนสีอ่อนสีฟอกแล้วค่ะรหัสนะคะแม่จ๋าคือรหัสกอไก่ศูนย์หกต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์เจ็ดตะมุตะมิมากค่ะแม่ปักไม่เยอะแต่ปักนะนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์เจ็ดกันเลยค่ะตัวนี้น่ารักสุดๆกันไปเลยแม่แม่ท่านไหนที่สนใจรับนะคะความยาวเสื้อค่ะยี่สิบสามนิ้วรับรหัสนะคะกอไก่ศูนย์เจ็ดแจ้งกอไก่ศูนย์เจ็ดได้เลยต่อเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์แปดรหัสกอไก่ศูนย์แปดจะเป็นงาน ปักลายผีเสื้อน่ารักกันไปเลยอีกหนึ่งรูปแบบเลยค่ะคุณแม่จ๋านี่นะคะแม่จ๋าดีไซน์ของเขาสวยมากนะคะแม่ลายผีเสื้อหลายตัวเลยค่ะคุณแม่จ๋าความยาวเสื้อจะอยู่ที่ยี่สิบห้านิ้วค่ะรหัสตัวนี้คือรหัสกอไก่ศูนย์แปดต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์เก้าคุณแม่ตัวนี้น่ารักเวอร์ รหัสกอไก่ศูนย์เก้านะคะแม่จ๋าน่ารักสุดๆกันไปเลยสีจะออกเป็นแนวงานยีนสีคลาสสิกค่ะแม่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วเท่ๆเก๋ๆกันเลยนะคะรหัสกอไก่ศูนย์เก้าแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะแม่จ๋ารหัสกอไก่หนึ่งศูนย์เนี่ยแม่เวลาเรามี sport bra นะคะแม่จ๋าใส่ sport bra ตัวเดียวเลยค่ะสามารถใส่งานเสื้อยีนใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้หรือว่าใครจะใส่เป็นงานเสื้อเดี่ยวก็สวยค่ะแม่รหัสกอไก่หนึ่งศูนย์นะคะคือตัวที่ลูกใส่เลยงานปักน้องปลานะคะแม่จ๋ามาพร้อมกับกระเป๋าค่ะน่ารักสุดๆกันไปเลยค่ะแม่สำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี สามสิบเจ็ด ที่น้องแก้วรีวิวงานยีนฝากคุณแม่ติดตามด้วยนะคะช่องใหม่ของเราค่ะนะคะแม่จ๋าก็คืองานยีนแบรนด์แท้มือสอง by Enjoy ค่ะแม่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่จ๋าเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาลุ้นกันค่ะแม่หนูมีหลายอกให้นะว่าหนูอ่ะบางรอบหนูก็จะมีสี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่จนถึงรอบอกหกสิบนิ้วเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องใหม่ของเราค่ะเบอร์โทรศัพท์ Line แอดนะคะแม่จ๋าเจอกันใหม่ อาร์ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ